สวัสดีครับวันนี้วันที่ 13 เมษายนวันสงกรานต์นะครับผมกำลังจะรับสัญญาณจากสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะครับซึ่งจะโคจรผ่านประเทศไทย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Ken Onizuka Vlog กันนะครับคือปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเราได้พัฒนาไปอย่างมากมายนะครับการที่เราจะสามารถส่งภาพจากหนึ่งที่ไปยังอีกหนึ่งที่เนี่ยสามารถทำกันง่ายๆโดยผ่านโทรศัพท์มือถือและระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งระบบอินเทอร์เน็ตเกิดใช้งานไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยระบบโทรศัพท์เกิดล่มเนี่ยอย่างเช่นในเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยระบบสาธารณูปโภคล้มเหลวไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยเราจะทำยังไงจึงจะสามารถส่งภาพจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งได้วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดต่อสื่อสารของนักวิทยุสมัครเล่นวิธีหนึ่งนะฮะในโหมดหนึ่งที่มีชื่อเรียกกันว่า Slow Scan TV หรือ SSTV นั่นเองหลักการทำงานของมันก็คือว่าการนำภาพดิจิตอลนี่แหละมาแปลงเป็นสัญญาณเสียงและส่งผ่านวิทยุสื่อสารออกไปนะฮะแล้วก็รับโดยวิทยุสื่อสารแล้วนำเสียงที่รับได้มาเข้ากับโปรแกรมแปลงกลับเป็นภาพเหมือนเดิมในสมัยก่อนในการใช้งาน SSTV ค่อนข้างจะยุ่งยากต้องใช้อุปกรณ์วิทยุสื่อสารทั้งโมเด็มทั้งซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับในทั้ง PC ตัวใหญ่ๆด้วยแต่ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราใช้แค่มือถือถ้าเกิดว่าเครือข่ายไม่สามารถใช้งานได้อินเทอร์เน็ตไม่สามารถใช้งานได้แต่เรามีมือถือเนี่ยเรามีแอปอยู่เราก็สามารถที่จะส่งไฟล์ภาพผ่านแอปในมือถือเนี่ยแหละแต่ใช้วิทยุสื่อสารเป็นตัวกลางอันนี้วิทยุสื่อสารย่านประชาชนนะ CB245 เอามาสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเพราะผมมีเครื่องสมัครเล่นแค่เครื่องเดียวนะครับ เลยต้องเอาเครื่องแดงมาสาธิตนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูกันว่าเราสามารถส่งภาพคือปกติมันส่งแค่สัญญาณเสียงไงจากอันหนึ่งเนี่ยเวลากดคีย์ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ คือก็สามารถส่งสัญญาณเสียงจากเครื่องหนึ่งไปยังเครื่องหนึ่งได้เป็นปกติอยู่แล้วล่ะแต่ถามว่าอยู่ๆเราจะเอาไฟล์เสียงหรือภาพเนี่ยส่งจากเครื่องหนึ่งไปยังเครื่องหนึ่งเนี่ยมันทำได้เหรอเดี๋ยวมาทำให้ดูกัน ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องดาวน์โหลดแอปไอ้นี่แอปนี่ต้องดาวน์โหลดใส่ไว้ก่อนก่อนที่อินเทอร์เน็ตยังใช้งานได้นะเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยนะครับโปรแกรมที่จะทำหน้าที่แปลงสัญญาณภาพเป็นสัญญาณเสียงในฝั่งส่งเนี่ย จะมีชื่อว่า SSTV Encoder เราสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วปั๊บ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้ เราก็สามารถเลือกภาพ ที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเรามาส่งได้เลยหรือจะถ่ายภาพใหม่เลยก็ได้ มันขออนุญาตเข้าถึงการถ่ายภาพ ตัวอย่างเช่นผมจะทำการเซลฟี่ตัวเองนะฮะ สิ้นคิดฮะทาสิ้นคิด <laughs> เราก็ได้รูปตัวเองมาแล้วหนึ่งรูปหลังจากนั้นก็ ตกลง ปั๊บมันก็มาอยู่ในหน้านี้ต่อไปเราก็กดทำการ ส่งนะฮะเป็นปุ่มเพย์กดปุ๊บ ภาพก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณเสียงนะฮะเราก็จะได้ยินเสียงอย่างนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เอาไปส่งอย่างนี้เลย กดคีย์วิทยุ เสียงที่ไปนี่ก็แทนเสียงพูดเลยนะครับ ในฝั่งรับก็จะได้ยินเสียงนี้เหมือนกัน เราจะได้ยินเสียง จนจบนี่หมายถึงว่าข้อมูลส่งเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาดูในฝั่งรับกัน ในฝั่งรับเนี่ยเราจะต้องติดตั้งแอปที่มีชื่อว่าเช่นเคยนะฮะ คือต้องติดตั้งก่อนที่ตอนที่อินเทอร์เน็ตยังใช้ได้นะครับ ถ้าไปติดตั้งตอนอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้แล้วก็คือหมดสิทธิ์นะฮะ เราไม่รู้จะดาวน์โหลดที่ไหน โปรแกรมในฝั่งรับนี่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Robot 36 สามารถดาวน์โหลดได้เลย พอเราดาวน์โหลดมาปั๊บ เครื่องก็จะทำการสแกนหาสัญญาณเสียง เราก็ถ้าง่ายๆลูกทุ่งลูกทุ่งเลย ก็เวลามีสัญญาณเสียงที่ส่งมาปุ๊บเราก็ไปจ่ออย่างนี้เลย ก็จะได้ภาพขึ้นมาเช่นกัน แต่ในกรณีที่ใครต้องการให้ได้ภาพที่คมชัดขึ้นนะครับ และไม่อยากให้มีเสียงรบกวนเข้าไปขัดขวางการสแกนภาพด้วย ให้ใช้วิธีนี้นะฮะ การทำสาย interface ขึ้นมา เดี๋ยวสาย interface เนี่ยผมจะบอกหาแนะนำว่าทำยังไงนะครับสำหรับเครื่องมือถืออาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่วิธีง่ายๆอย่างที่บอกนะครับ รับอย่างนี้เลย ส่งก็ส่งอย่างนี้เลยเหมือนกัน ส่งรับใช้วิธีอย่างเงี้ยง่ายที่สุด อ่ะในกรณีที่ใครขยันหน่อยทำสายออกมานะ ก็เอาสายมาเสียบได้เลย แล้วก็นำสายอีกฝั่งหนึ่งไปเสียบกับช่องลำโพง Audio Out ของวิทยุสื่อสารนะครับ เสียบปั๊บ เพียงแค่นี้เสียงที่เจ้านี่รับได้ก็จะมาโผล่ที่นี่เลย แล้วแอปพลิเคชันก็จะทำการสแกน แปลงสัญญาณเสียงที่รับได้ให้กลายเป็นภาพเลย อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวผมจะทดลองส่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนอื่นก็คือวิธีส่งก็คือกดคีย์ หลังจากนั้นก็กดโปรแกรม ภาพก็จะค่อยๆขึ้นนะฮะ เป็นอันว่าเสร็จ พอเสียงจบนี้แสดงว่าส่งภาพเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นภาพตรงนี้นะครับ คือวิธีนี้เป็นวิธีที่นักวิทยุสมัครเล่นใช้ในการส่งไฟล์ภาพผ่านทางวิทยุสื่อสารนั่นเอง ยิ่งนักวิทยุสมัครเล่นที่เป็นขั้นกลางที่สามารถติดต่อกับนักวิทยุสมัครเล่นได้ทั่วโลกผ่านเครื่อง HF สามารถส่งไฟล์ภาพอย่างเงี้ยข้ามซีกโลกกันได้ทีเดียว และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าในวันที่ 11 ถึง 14 เมษายนก็ใกล้ๆจะถึงเนี่ยนะครับกับวันที่ผมกำลังอัดคลิปเนี่ย จะมีกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งสถานีอวกาศนานาชาติ ISS จะทำการส่งสัญญาณภาพในโหมด SSTV ผ่านทางช่องความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ ที่ช่องความถี่ 145.800 เมกะเฮิรตซ์นะครับ และยิ่งเวลาตอนที่สถานีอวกาศโคจรผ่านประเทศไทยเนี่ยเราสามารถรับสัญญาณได้ และเราสามารถถอดรหัสเป็นภาพได้ ซึ่งปกติเขาจะมีการแข่งขันรับสัญญาณภาพกันด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้แข่งหรอก แต่จะลองถอดดูว่าสถานีอวกาศเนี่ยส่งภาพอะไรมาอยากรู้ไหมล่ะ วิทยุสื่อสารตัวเล็กๆเนี่ยสามารถรับสัญญาณจากสถานีอวกาศได้ไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 13 เมษายนวันสงกรานต์นะครับ ขณะนี้เวลา 8:31 32 33 นาที ผมกำลังจะรับสัญญาณจากสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะครับซึ่งจะโคจรผ่านประเทศไทยพอดีวันนี้ผมมีภารกิจที่จะต้อง ขับรถตอนเช้านะเสียดายมากๆปกติผมจะนั่งอยู่ในห้องทำงานแล้วใช้สถานีที่ห้องทำงานเพื่อรับสัญญาณเป็นสัญญาณ SSTV คือสัญญาณภาพที่ปล่อยมาจากสถานีอวกาศนะครับอีกสักครู่นี่คิดว่าเป็นตำแหน่งและเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับผมเลยจำเป็นต้องใช้ <laughs> วิทยุสื่อสารในรถเราก็จะทำการเอา สัญญาณเสียงจากวิทยุสื่อสารเนี่ยแหละนี่นะครับลักษณะการใช้งานก็คือนำสัญญาณเสียงจากวิทยุมือถือซึ่งรับด้วยสายอากาศรถยนต์นะครับเปิดที่ช่องความถี่ 145800 ซึ่งเป็นช่องความถี่นักวิทยุสมัครเล่นซึ่งสถานีอวกาศ ISS จะปล่อยสัญญาณลงมาที่ความถี่นี้นะครับและทีนี้เอาสัญญาณเสียงมาต่อเข้ากับโทรศัพท์ซึ่งจะเปิดโปรแกรมเปิดแอปที่ชื่อว่า Robot 36 นะครับ Robot 36 นี้จะทำหน้าที่ในการแปลงสัญญาณเสียงที่รับได้จากวิทยุสื่อสารมาเป็นสัญญาณภาพเราก็จะ standby ไว้จนกว่าสถานีอวกาศนานาชาติจะโคจรมาใกล้กับประเทศไทยนะแล้วก็ส่งสัญญาณ SSTV ลงมาเป็นภาพเราก็จะได้ภาพออกมาแล้วมาดูกันนะครับว่าจะเป็นไงบ้างนี่ขณะนี้ไม่มีสัญญาณนะมันก็จะเป็นลูกน้ำเขียวๆเต็มจอไปแต่ถ้ามีภาพเข้ามาสัญญาณภาพเข้ามามันก็จะขึ้นเป็นภาพเลย สถานีอวกาศนานาชาติจะปล่อยสัญญาณภาพลงมาที่ช่องความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่นที่ความถี่ 145.800 เมกะเฮิรตซ์เป็นช่องความถี่ย่านวิทยุสมัครเล่นผ่านดาวเทียมนั่นเองเราก็จะได้รับภาพตรงนั้นออกมานะครับปกติเขาจะมีการแข่งขันด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการสื่อสารในกรณีที่เกิดว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเราจะสามารถส่งภาพจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่งได้ยังไงอันนี้เป็นตัวอย่างนะรับภาพจากสถานีอวกาศนานาชาติหรือดาวเทียมโดยใช้สายอากาศรอบตัวนี่แหละที่จริงแล้วอาจจะต้องเป็นสายอากาศทิศทางถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพในการรับดีขึ้นนะฮะเป็นยากิเงี้ยแล้วก็ track ตามการเคลื่อนที่ของสถานีอวกาศหรือดาวเทียมจะรับสัญญาณได้ดีกว่าแต่วันนี้ค่อนข้างจะฉุกละหุกนะผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพที่รับได้ในเช้าวันที่ 13 เมษายนนะครับ สัญญาณที่รับได้อาจจะเบาบางไปนิดทำให้ภาพที่ได้ไม่มีความคมชัดนะครับ ยังไงเรายังมีโอกาสอีก1วันคือในวันที่ 14 ก่อนที่ สถานีอวกาศจะหยุดปล่อยสัญญาณภาพลงมานะ ตอนนี้ผมมาอยู่ในสถานีห้องทำงานนะครับกับ สถานีวิทยุของผม คราวนี้อีกรอบหนึ่ง สถานีอวกาศกำลังเคลื่อนที่เข้าสู่ทวีปเอเชียแล้วมาลองรับกันอีกครั้งหนึ่งฮะตอนนี้สถานีอวกาศกำลังจะเคลื่อนที่เข้าสู่ใกล้ๆกับทวีปเอเชียนะครับน่าจะอยู่ในทะเลอินเดียแล้วฮะผมต่อสัญญาณจากเครื่องวิทยุรับส่งนะครับเอาเสียงออก2ทางอันนึงไปเข้ามิกเซอร์เพื่อจะฟังเสียงอีกอันนึงเข้าแอปในโทรศัพท์ซึ่งจะเป็นแอปสแกนภาพนะครับเรามาดูกันว่าจะรับสัญญาณได้หรือเปล่าเมื่อสักครู่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยพอดีมีธุระผมก็เลยต้องรับมันในรถนะฮะก็ได้สัญญาณได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะใช้สายอากาศรถยนต์คราวนี้จะใช้สายอากาศสถานีเบสสายอากาศที่บ้านนะฮะเป็นสายอากาศรอบตัวลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราเริ่มได้ยินเสียงสัญญาณบางอย่างเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าสัญญาณค่อนข้างจะเบามากเลยนะฮะหายไปแล้ว น่าจะหลุดสัญญาณไปแล้วนะครับ เริ่มมีสัญญาณมานะครับเราเริ่มรับได้แล้วแต่สัญญาณเบามากนะ เบามากไม่แน่ใจว่าจะถอดรหัสภาพได้หรือเปล่า เริ่มชัดขึ้นแล้วเริ่มชัดขึ้นแล้ว เรามาดูนะ ชัดขึ้นแล้วนะชัดขึ้นแล้ว เรามาดูกันว่าจะถอดเป็นภาพได้ไหมนะ สัญญาณโดนรบกวนหายไปอีกแล้วโอ้โหเสียดายมาก ตอนนี้มีสัญญาณมาอีกแล้วนะ ดูว่าจะถอดได้เป็นภาพหรือเปล่า เนี่ยสายนำสัญญาณต่อมาจาก เครื่องทวิตเตอร์เข้าโทรศัพท์มือถือ 3 วันแล้วนะผมพยายามจะรับสัญญาณอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วถอดภาพได้แล้วถอดภาพได้แล้วโอ้โห นี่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 เป็นภาพอะไรเอ่ย มาแล้วมาแล้วรู้สึกว่าเป็นภาพแรกนะที่ถอดได้เต็มๆเลยโอ้โห เจ๋งมากๆดีใจมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะถอดได้เต็มภาพหรือเปล่า โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครั้งหนึ่งที่ถอดได้เต็มๆตอนขับรถอยู่นะครับ แต่ครั้งนี้ผมเอามา ต่อกับสถานี ที่บ้านนะเป็นสายอากาศรอบตัวเป็น half wave ขณะนี้สถานีอวกาศ มุ่งตรงศีรษะพอดีเลยนะครับเป็นข้อความที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะขึ้นเป็นภาพและเห็นข้อความด้วย น่าจะชัดมาก โอ้โหชัดๆนะครับชัดๆคราวนี้ รู้สึกว่าจะเป็นภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่รับมาลองรับมา2-3 วันนะครับ ผมรับได้เมื่อวันที่ 13 หนึ่งภาพ แล้วก็มาเป็นวันนี้ เกือบจะเป็นวันสุดท้ายแล้วฮะแล้วชั่วโมงก็อีกไม่กี่ชั่วโมงเขาจะหยุดส่งแล้ว ก่อนหน้านี้มีส่งมาภาพหนึ่งอาจจะอยู่ไกลรับไม่ได้ สัญญาณเริ่มขาดนะสัญญาณเริ่มขาด สัญญาณเริ่มขาด แต่สถานีอวกาศเริ่มจะตรงศีรษะนะครับ เริ่มตรงศีรษะนะครับ สัญญาณหลุดไปแล้ว รู้สึกว่าสัญญาณจะหลุดไปนะครับ นี่คือ จุดสีแดงนี่ที่ผมอยู่นะฮะแล้วก็นี่ดาวเทียมได้เคลื่อนออกไปแล้ว น่าจะรับได้อีกทีตรงขอบขอบ ดาวเทียมกำลังเคลื่อนออกไปนะครับ ผมหรี่เสียงหน่อย ผมต่อเสียงเข้ามิกเซอร์นะฮะ ดาวเทียมกำลังเริ่มออกไปนะฮะ จุดสีแดงนี่คือจุดที่ผมอยู่นะครับ สีแดงนี่คือตำแหน่ง ผมสถานีผม แล้วก็สีขาวที่กำลังเคลื่อนไปก็คือสถานีอวกาศ คราวนี้สถานีอวกาศ เคลื่อนออกไปจากรัศมีที่ผมอยู่ที่น่าจะรับได้ดีนะ แต่คิดว่าตอนออกไปเนี่ยน่า จะมีอีกช่วงหนึ่งที่น่าจะรับสัญญาณได้อีก ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเร่งสัญญาณเสียงก็จะได้ยินเสียงสู้นะครับ เริ่มแล้ว เริ่มรับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงกลางสายอากาศมันจะเป็นลักษณะของโดนัทนะฮะ สัญญาณหาย เราไปดูที่ภาพกัน เดี๋ยวมันจะตัดเป็นภาพใหม่ไหม น่าจะขึ้นภาพใหม่ได้สักภาพหนึ่งนะครับ เขาส่งทั้งหมด เท่าที่ทราบคือ 12 ภาพ เดี๋ยวลองดู ตอนนี้ระดับสัญญาณขึ้นมา emitter สัญญาณขึ้นมาประมาณ 5 เมตรนะครับ ที่ความถี่ 1 4 5 800 ระดับความแรงสัญญาณ emitter ตรงนี้ขึ้นมา 5 เมตร ตอนนี้ เหมือนจะรับได้อีกหนึ่งภาพนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะจางมากๆ สัญญาณเริ่มหายแล้ว น่าจะหลุดนะน่าจะหลุดแล้ว เราไปดูตำแหน่งดาวเทียมอีกทีนะว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผม ลดเสียงหน่อย ตำแหน่งยาน สถานีอวกาศออกจากจุดที่เราอยู่ไปไกลแล้วนะครับ จากจุดแดงเนี่ย จุดแดงคือจุดที่เราอยู่ ตอนนี้สถานีอวกาศเคลื่อนที่ออกไปห่างแล้ว ไปอยู่แถวๆไหนแล้วตอนนี้แถวอินโดแถวฟิลิปปินส์อะไรป่ะแถวนั้น ไม่แน่ใจนะ เลยออกไปแล้ว น่าจะรับไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไอเสียงสู้ๆนี้ก็คงจะโดนสเฟลตัดหายไป ไอเสียงสู้ๆที่ดังอยู่นี่ก็คือสัญญาณที่ยังพอรับได้เบาบางนะครับ แต่ว่าไม่สามารถจับใจความได้
ถ้ารับมาสัญญาณเต็มๆเลยนะใช่ผมรับได้หนึ่งลูก QSY QSY กลับที่เดิม RKD มายัง
มาแล้วมาแล้วได้
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพที่2ที่รับได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าภาพแรกนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆนะครับเป็นครั้งแรกที่รับสัญญาณภาพได้จากสถานีอวกาศนานาชาติ ISS จากนั้นผมก็ส่งภาพทั้งสองภาพที่รับได้ไปยังเว็บไซต์ Amateur Radio International Space Station นะครับเพื่อเป็นการยืนยันและ confirm เมื่อทีมงานเขาตรวจสอบเสร็จแล้วว่าภาพที่เรารับได้จริงๆถูกต้องเขาก็จะโพสต์ในเว็บไซต์เราสามารถไปค้นหาย้อนหลังได้โดยการพิมพ์สัญญาณเรียกขานของเราตัวอย่างเช่นของผมก็ HS9JVX Hotel Sierra 9 Juliet Victor X-ray ในช่องค้นหาก็จะพบกับภาพทั้งหมดที่เรารับได้นะครับแค่นี้ก็น่าภูมิใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นเมื่อเรากรอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรารวมถึงที่อยู่อีเมลส่งไปทาง Amateur Radio International Space Station ก็จะส่งประกาศนียบัตรสวยๆเท่ๆมาให้เพื่อเป็นการยืนยันการสื่อสารในครั้งนี้ของเรานะครับเป็นอะไรที่น่าภูมิใจทีเดียว สำหรับแอปพลิเคชันที่ใช้ในการติดตามสถานีอวกาศผมใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ISS Detector นะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็แสดงตารางเวลาที่สถานีอวกาศเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ตำแหน่งที่เราอยู่บนพื้นโลกนะครับนอกจากนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเราต้องหันไปทางทิศใด และเงยหน้าขึ้นไปกี่องศาถึงจะมองเห็นที่สำคัญตัวแอปเองสามารถมองเห็นภาพถ่ายทอดสดจากสถานีอวกาศได้ด้วย งานนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอก Echo 29 Romeo Kilo Delta Echo 29 RKD นะครับพี่แกคอย support อุปกรณ์ทั้งข้อมูลให้กับการทดสอบในครั้งนี้นะครับส่วนสถานีของพี่แกก็ใช้เครื่อง mobile นะครับแล้วก็ ใช้ PC Notebook เป็นตัวรับสัญญาณโดยใช้โปรแกรม MMSS TV นะครับพี่แกจึงรับสัญญาณได้มากฮะรับภาพได้ถึง7ภาพด้วยกันงานนี้พี่แกออกแบบสายอากาศใหม่เป็นสายอากาศยากิ 3E มาไว้เพื่อรับสัญญาณจากสถานีอวกาศโดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการติดต่อสื่อสารของนักวิทยุสมัครเล่นในโหมด SSTV หรือ Slow Scan TV สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานใน เหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่นภัยพิบัติได้นะในกรณีที่การสื่อสารทุกอย่างล่มโทรศัพท์ล่ม อินเทอร์เน็ตล่มแต่เราจำเป็นต้องส่งไฟล์ภาพข้อมูลสำคัญเนี่ยจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งเนี่ยส่วนระยะทางก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของการติดต่อสื่อสารของวิทยุนะครับถ้าเป็นสถานี base เสาใหญ่ๆเนี่ยอาจจะส่งไปได้ไกลนะเป็นเครื่อง HF นี่ก็สามารถส่งข้ามซีกโลกกันได้ทีเดียวหรือถ้าเกิดส่งผ่านดาวเทียมนักวิทยุสมัครเล่นหรือ ผ่านรับสัญญาณจากสถานีอวกาศเนี่ยก็จะอย่างที่เราเห็นไปนะครับ ก็มี อะไรที่น่าตื่นเต้นทีเดียว ลองไปศึกษาเล่นกันดูนะเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นท่านใดที่สนใจ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นนักวิทยุสมัครเล่นก็ลองสอบเป็นนักวิทยุสมัครเล่นดูนะครับ อย่าไปส่งในเครื่องแดงอย่างนี้นะไม่ได้นะ โหมดเครื่องแดงนี้เขาใช้เฉพาะเสียงนะครับ โหมดดิจิตอลเนี่ย ส่งเนี้ยจะต้องเป็นนักวิทยุสมัครเล่นเท่านั้นนะครับไอ้นี้ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนว่าเป็นการสาธิต ใกล้ๆกำลังส่งต่ำนะครับ ให้ดูนะฮะว่าผมไม่มีเครื่องวิทยุสมัครเล่น สองเครื่องมีแต่มีเครื่องที่หยิบยืม พี่ๆเข้ามานะครับ สามารถเอามาทดสอบให้ดูเป็นตัวอย่างได้เท่านั้นนะครับอย่าเอาไปติดต่อเล่นกันนะเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนความถี่ เพราะว่าช่องความถี่ที่สามารถส่งโหมดดิจิตอลอย่างนี้ได้ต้องเป็นย่านสมัครเล่นเท่านั้นนะครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาแบ่งปันก็จะกลับเข้ามาใหม่ ยังไงก็สวัสดีครับผม